เดี๋ยวจะเป็นกรรมการให้ จะเป็นกรรมการให้นะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะพี่แป๊บ
พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก พร้อมยังพร้อมยังเอาละ
นะคะ
พร้อมแล้วแหละ
เอาเลยเลย
อย่างวะ
ข้างล่าง
พี่เอาของมาพี่เอาของมาจากไหน
ศักดิ์ศรี
พี่เอาของมาจากไหน
แม่พี่กุ้งย่างกูไอสัตว์
เฮ้ย ใจเย็น
ก็ถ้าจะแพ้ก็
ของใคร
แพ้แล้วมันโอ้โหต่อยแพ้เป็น10 รอบแล้ว
แพ้หลายรอบแล้ว
ไปช่วยดิ
ไม่เอาเราคำไหนคำนั้นพี่เขามองเราเป็นคนไม่ดีพี่
เอานี่เป็นคนดีเหรอ
ใช่
เราไม่เหลี่ยมครับ
เราไม่เหลี่ยมพี่
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
ที่นี่ไม่เคยมีเหลี่ยมครับ
โดนตันมันโดนตัน
โอ้ตรงเฟี้ยวเลย
ตำรวจ
เฮ้ยสุดไป
โกรธอะไรกูวะ
ตำรวจ
ครับทำอะไรครับ
ไอ้เหี้ยโดนจับไอ้เหี้ย
ไว้ มีเหลี่ยมเลย
โดนจับไอ้สัตว์
นั่นไซโคแล้วถ่ายแล้วเข้าระเบิด
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันได้เดิน
เหี้ยโคตรสวย
ลืมดู
เอา
พี่ชน
ว่าไงครับ
เนี่ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ไม่รู้
ทำไมตำรวจอยู่หน้าโรงพยาบาลเยอะแยะเลยนะต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
พี่หมอชนบอกว่าให้ประโร
พูดเรื่องอะไรครับพี่ไม่รู้เรื่องนะครับ
เอาโอ้คุณตำรวจเขาหยอกกันเฉยๆเขาจิ้มแก้มจิ้มแก้ม
ไป CPR นะครับ
โดนทะเลาะวิวาททั้งคู่นะครับตรงนี้
อุ้ย คุณตำรวจ
บ้าเอ้ยที่บ้าอะไรวะเนี่ย
พี่ชนทำให้หนูเล่นอะไรเนี่ยฮะ
พี่ไม่ได้แกล้งพี่ไม่
ไม่คือพี่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
เอางี้
ให้พี่ชนติดด้วยครับ
ตรงเนี้ยมันมีเคสนะครับว่ามีคนขับรถฝ่าไฟแดงเนาะตำรวจเข้ามาตรงเนี้ย
แต่หนูไม่ได้ขับรถฝ่าไฟแดงครับ
ใช่ครับแต่เป็นเหตุซึ่งหน้านะครับตำรวจอยู่คุณทะเลาะกันตรงนี้กลางถนนด้วยนะครับ
ไม่ได้ทะเลาะเขาบอกว่าประลองฝีมือ
เอางี้นะคุณตำรวจ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของผัวเมียทะเลาะกัน นาย
ไม่น่าใช่นะครับ
นายไม่ควรยุ่งนะ
ผมว่าไม่น่าใช่นะครับเนี่ย
บ้าเอ้ย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสองคนนี้
5 นาที
ผมขออนุญาตทำคดีเลยแล้วกัน
ได้ไหมครับ
เอา10แล้วกัน
5
ผมขอ10แล้วกันปกติมัน15เต็มไงผมขอ10
แล้ว
คนละครึ่ง
ใช่
ไม่น่าใช่ดูแล้วไม่น่าจะรักกันดี
แล้วแบบตบตีกันคนเราไม่ก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันหรือเปล่า
แสดงว่าคุณทำร้ายสามีใช่ไหมผมจะได้เพิ่มข้อหาไปอีก
ใช่เขาหน่อยได้ปะล่ะแสดงความรักให้หน่อยดี
หลอน
ได้ปล่อยมือสิแล้วก็โชว์เลย
ผมเชื่อก็ได้ว่าสามีตีกันทีนี้ใครเริ่มก่อนแล้วแหละผมจะได้เพิ่มข้อหาเข้าไป
เขาเริ่มก่อน
ฉันเริ่มก่อนเพราะว่าหลอนน่ะมีกิ๊กน่ะ
เรื่องใหญ่
หลอนมีกิ๊กใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราไปคุยเล่นกันที่สน.ก่อนทางนั้นอ่ะเดี๋ยวไปห้องทำคดีแล้วกัน
5 นาทีได้ไหม ไม่เดี๋ยวส่งไปเลยส่งไปไม่ไปสน.
ถ้าหล่อนจะไปหาผู้ชายใหม่อ่ะนะ หล่อนก็ควรที่จะรับโทษไปคนเดียวซะ ได้ไหม
เอาให้ตกลงกันยังไงณตรงนี้ผมเอา10 นาทีปรับ 1,000 บาทนะแล้วก็เดี๋ยวเลยแต่ว่าให้ตกลงกันเราเองตรงนี้ยังไง
ให้เขาติดไปเพราะว่าเขาไปดีกันเลยต้องมีคนใหม่ให้เขาติดไป15 นาทีคนเดียวครับ ใช่เขาดูแลไม่ดี
ตายแล้วเขาทำอะไรบ้าง
ไม่มีเงินดูแลเขา
แต่จำคุกนี้เดี๋ยว จำคุกนี้ต้องแจ้งก่อนว่าโดนทั้งคู่นะตรงนี้
แต่ว่าปรับเขาคนเดียวครับ
คือกูว่าถ้าเถียงกันอยู่เนี่ยคือถ้าไม่เถียงกันนะป่านนี้ออกมาแล้วนะ
ปรับเท่าไหร่
1,000 บาทนะครับคุณผู้ชาย
ใช่ไหม
แต่ถ้า2 คนก็เป็น 2,000 นะครับ
เอางี้
เอางี้
คือเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาต้อง
เอางี้
ดูแล
ใส่บินที่ผมอ่ะไป ใส่บินที่กูมาจบ
นี่นายเป็นกิ๊กของเมียฉันใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่
นายรับหน้า
นั่นไงนั่นไงบ้านแตก
จริงเหรอ
ไม่ใช่
จริงเหรอคุณ
ฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันเป็นผู้ใหญ่คือเอา
บ้าเอ้ยนี่นายเล่นเอาเผาคนเลยใช่ไหม
ฉันเป็นคุณลุง
เร็วไปอีกคนเลยค่ะ
ฉันว่าแล้ว
เร็วไปอีกคนเลยค่ะ
เรียบร้อย
10 นาทีเลยค่ะคุณตำรวจ
อ๋อหมอคือมีส่วนร่วมเราเป็นมือที่3ใช่ไหมครับ
ใช่
คุณนอกใจเขาเหรอ
ถ้าคุณผู้ชายบันดาลโทสะใส่นี่ไม่ผิดนะครับเนี่ย
ก็คือ
ลุงลุงนะ
นายน่ะเป็นชู้กับเมียฉันใช่ไหม
กูบอกว่ากูเป็นลุง
เดี๋ยวฉันไปเป็นเมียคุณตอนไหนคือ เราจบกันไปนานแล้วนะ
ยังมึง จบเถอะจบ
เธอน่ะตามตื้อฉัน
ฉันไม่ตามตื้อคุณฉันมีคนใหม่เป็นนานแล้ว
ไม่จบไม่สิ้นไป ไปเถอะ ป่านนี้ได้ออกมา
ใครจะไปก่อน
หนูเขาไปก่อนครับ
ให้ไว
เดี๋ยวผมลดนี่ละกันเจลละกัน ไม่ผมให้8แล้วกันอันนี้เต็มที่แล้วขาดตัว8ขาดตัว
7 ครึ่ง
ต่ออีกทีเดียว15เต็มนะครับ
8ครับ
เปียกชอบเลย
นี่ถ้าเธอเอาเวลาที่มาต่อเนี่ยไปติดที่เราออกแล้วล่ะ
ถูก
รีบเจลได้ไหม
เดี๋ยวป้ายหมด
เออให้ตายสิ
ตายสิ แล้วคำถามจะทำไงเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อน
กี่นาทีก็ได้เอามาเลย
8 นาทีนะทั้งคู่โอเคขออนุญาตเจลเลยนะครับ
ครับ
โชคดีเราเจอกันนะคุณตำรวจ ขอบใจมากสำหรับ8 นาที แล้วก็นายนะไอ้หมอไอ้มือที่3น่ะ เจอกับฉัน
โอ้โหข่มขู่หมอต่อเจ้าหน้าที่เลยนะเนี่ยฮัลโหล
ฉันเป็นลุงเขาน่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อีกคนนึงค่ะคุณตำรวจ
อีกคนนึง
เดี๋ยวนะ
สนใจไปอยู่เป็นเพื่อนพวกเขาไหมครับคุณหมอเดี๋ยวผม อุ้มเข้าไปเลยไม่ต้องเจลนะครับ
ประเด็นคือบินกูก็ต้องจ่ายคือกูต้องติดคุกเลย
ไม่ต้องไงผมเผื่ออยากไปอยู่กับเด็ก
ๆไม่อยู่ไม่ไป รักโรงพยาบาล มานะ
ทำไมเราเดินเท่จังวะ
นี่ไงแตกแถว
เราเดินแบบเท่มากเลย
แตกแถวแตกแถว
เท่อะ
คือดูดี
แบบ วิ่งอะไรวะน่ะ
โอเคเดินก็ได้
แก๊งหมออะไรอย่างงี้ โอ้ยดูท่าเดิน
จบแล้ว
ใช่เมื่อกี้ก็หล่อเท่อยู่แล้วไม่รู้ทำอะไรนะ